สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza ใหม่วันนี้มาเสื้อกล้ามกันเลยเดียวนะเอาแบบเรียกว่าใส่ตามภาพปกนะครับผมก็น่าจะเห็นภาพกันแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงประสบการณ์ในการออกกำลังกายลดน้ำหนักนะครับเรียกว่าลดมาประมาณราวๆยี่สิบกว่ากิโลได้นะครับผมภายในระยะเวลาประมาณหนึ่งปีกว่าๆนะครับซึ่งผมบอกก่อนเลยนะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันนานไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงผมเชื่อว่าการลดน้ำหนักเนี่ยอย่าไปซีเรียสเรื่องเวลาครับผมผมว่าทำแล้วเรามีความสุขอะทำไปดีกว่านะครับทำอาจจะใช้เวลามากกว่าแต่ว่าเราทำแล้วเรามีความสุข ผมเชื่อว่าเราทำได้นานนะครับดีกว่าไปทำแล้วเราไม่มีความสุขแล้วเราอาจจะทำได้ไม่นานแน่นอนนะครับโอเคนะครับก่อนจะไปฟังประสบการณ์ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนโอเคครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงการลดน้ำหนักของผมนะฮะจริงๆผมเนี่ยเคยเป็นคนที่เรียกได้ว่ากินเยอะนะครับกินเยอะมากนะครับตอนสมัยก่อนเนี่ยคือแบบเป็นคนที่กินเยอะกินเยอะแบบกินหนักคือผมจะกินอย่างเดียวผมไม่สนใจอะไรไม่ได้ออกกำลังกายแล้วนะคือกินเยอะๆเยอะๆมากแต่ว่า ในสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่กินแบบคือกินพวกโปรตีนพวกแป้งพวก carb เนี่ยเยอะพอสมควรนะคือกินแบบกินข้าวทีก็สองจานอะไรอย่างนี้แล้วก็กินโปรตีนก็คือกินพวกไก่พวกหมูอะไรเนี่ยคือกินเยอะมากคือกินแบบมื้อนึงประมาณแบบเป็นขีดอะ <laughs> คือกินเยอะจริงนะครับแล้วก็แบบโอ้สะสมสะสมกันมานะครับคือผมเคยหนักแรกๆเนี่ยผมเคยหนักประมาณหกสิบกิโลนะครับแบบแรกๆเลยนะตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบจนอ้วนที่สุดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามกิโลนะครับตอนที่ผมเคยวัดน้ำหนักผมมานะครับประมาณหนึ่งร้อยสามกิโลเนี่ยถามว่าตอนนั้นอ้วนไหมนะครับรู้สึกเลยว่าแบบตัวเองเป็นคนอ้วนมากคือแบบทำอะไรแป๊บเดียวก็เหนื่อยนะครับเดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยวิ่งแป๊บเดียวก็หอบนะฮะคือมันมันเหนื่อยจริงๆนะครับเพราะว่า เราคือเราไม่เคยปล่อยตัวมาอ้วนขนาดนั้นนะครับพออ้วนขนาดนั้นก็แบบรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันมันไม่ไหวเหมือนกันนะแล้วก็แบบจริงๆอะผมเคยมีความคิดที่ประมาณว่าอยากมีกล้ามอยากออกกำลังกายแล้วแบบมีกล้ามเนื้อแล้วอยากแบบอยากเหมือน The Rock เออแบบอยากเป็นแบบ The Rock อะไรอย่างงี้ซึ่งตอนนี้มันก็ เออมันก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> ก็ค่อยๆพัฒนากันไปเอาให้ลีนกว่านี้นะครับอ่ะก็หลังจากนั้นก็แบบก็มาคิดว่าเฮ้ยเราควรเริ่มออกกำลังกายได้แล้วนะครับที่คิดไว้ก็คือแบบเฮ้ยลองไปสมัครฟิตเนสใกล้ๆบ้านดูนะครับไปออกกำลังกายก็คือเริ่มต้นเลยนะผมเริ่มต้นจริงๆเลยคือประมาณช่วงเดือนมกรานะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมขอพูดก่อนนะก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีการออกกำลังกายเนี่ยผมเนี่ยเคยแบบมีความเชื่อหลายๆอย่างที่ผิดมากๆนะครับก็เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับเป็นเป็นประสบการณ์ก่อนที่จะออกกำลังกายและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีความคิดแบบนี้เหมือนกับผมในสมัยก่อนนะฮะคือแบบอย่างแรกเลยอย่างแรกที่ผมแบบผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยคิดกันแบบเฮ้ยอดอาหารสิวะตอนเย็นน่ะอย่าไปกินอดอาหารไปเลย เอออดอาหารไปมันจะได้แบบลดน้ำหนักทำมาครั้งแรกคือมันแบบมันโหยมากครับมันหิวข้าวมันแบบ เฮ้ยมันหิวว่ะคือมันนอนไม่หลับมันแบบกระสับกระส่ายกระวนกระวายคือมันมันมันหิวครับมันทรมานตัวเองมากนะฮะคือทำได้ไม่นานตอนที่เริ่มอ่ะผมเชื่อว่ามันจะมี feeling ที่แบบพอเหอะแม่งเหนื่อยว่ะมันไม่ไหวว่ะมันไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างงี้นะครับอันนั้นก็คือสิ่งแรกที่หลายๆคนทำกันซึ่งจริงๆถ้าตามหลักตามหลักการออกกำลังกายการเอ่อดูแลตัวเองอะไรอย่างงี้นะครับจริงๆมันถามว่ามันผิดไหม มันไม่ผิดนะฮะถ้าเช้ากลางวันคุณกินมาเต็มที่อะไรอย่างงี้คุณคุณกินแบบโอ้โหมาแบบ สองพัน แคลเลยเช้ากลางวันรวมกันอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าแบ่งเป็นมื้อๆน่าจะดีกว่าเพราะว่าแต่ละมื้อก็ให้ร่างกายดูดซึมนะครับอ่ะนี่คือความเชื่อแรกนะฮะที่หลายๆคนเป็นกันคือห้ามกินอาหารเย็นห้ามกินอาหารตอนเย็นนะครับอย่างที่สองที่ผมเคยทำก็คือ กินอกไก่นะฮะมื้อนั้นคือกินอกไก่คือผมสั่งอกไก่มากินนะครับสั่งแบบทำสำเร็จรูปนะแล้วก็มาเวฟอะไรอย่างนี้นะครับก็สั่งมากินก็คิดว่ากินไปมื้อนึงเนี่ยเราก็คือคือตอนนั้นคือไม่ได้คิดเรื่องแคลอรี่นะครับคือแค่ว่ากินเนี่ยน้ำหนักมันลดเพราะว่ามันคลีนเพราะมันคืออ่ะมันคือไก่แบบอบแบบคลีนมันคือไก่นุ่มอะไรอย่างนี้คือกินมื้อนึงก็กินสองชิ้นอะไรอย่างนี้คือนั้นนั้นที่ผมเล่าให้ฟังคือมันเป็นการกินโปรตีนของผมที่ผมกินโปรตีนเยอะมากจริงนะครับก็กิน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 ไปสักพักเริ่มแบบมันเบื่อมันไม่ไหวแล้วถามว่าน้ำหนักลดไหมก็ไม่ได้ลดอะไรมากมายเพราะเรากินไก่ไปมื้อหนึ่งนะครับในหนึ่งวันแต่มื้ออื่นก็กินปกติครับกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเต็มที่ปรุงเต็มที่ใส่น้ำตรงน้ำตาลพริกอะไรเต็มที่ไม่สนใจอะไรก็คือกินแค่มื้อเดียวมันก็ไม่ได้เห็นผลเท่าที่ควรนะฮะตอนนั้นที่เคยทำไปก็รู้สึกว่าเออก็เสียดายตังค์เหมือนกันที่ตอนนั้นซื้อไปไม่บอกราคาแล้วกันนะครับก็ซื้อไปโอ้โหสมัยก่อนนี่ก็ถือว่าค่อนข้างต้องซื้อต้องซื้อเยอะอ่ะเออแล้วซื้อมาเก็บไปเก็บกินมันก็ไม่หมดอีกโอ้ <laughs> อีกอย่างนึงกินสลัดแล้วลดน้ำหนักนะฮะมันลดไหมมันลดอย่างที่ผมบอกครับมันคือสิ่งเดียวกันมันคือกินได้แต่ว่ามันมันก็มันก็แค่แค่แบบแคลเข้าไปน้อยลงแค่นั้นเองแต่ถ้ามื้ออื่นคุณกินมันก็เท่านั้นเองอ่ะโอเคประมาณนี้ละกันอ่ะเดี๋ยวเอาคร่าวๆก่อนนะสำหรับเรื่องที่ผมเคยเคยทำมาแล้วอะไรอย่างนี้แล้วมันไม่ได้ผลหรือมันได้ผลแต่ว่ามันเหนื่อยจนเลิกทำไปนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเคยทำมาจริงๆมันมีอีกแหละแต่ไว้อาจจะทำเป็นคลิป มาเล่าให้ฟังกันโอเคนะครับโอเคมาพูดกันต่อนะครับหลังจากที่ผมเริ่มสมัครฟิตเนสไปแล้วเนี่ยนะครับก็ครั้งแรกที่ผมสมัครนะครับก็ทางทางที่ฟิตเนสเขาก็แนะนำว่าให้เอ่อสมัครแบบมีเทรนเนอร์ก่อนนะฮะซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าเอ้ยควรจะมีเทรนเนอร์ก่อนเพราะว่าผมเข้าไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าเครื่องแต่ละอย่างในนั้นน่ะมันเล่นยังไงถูกต้องไหมฮะเราไม่รู้หรอกครับว่าเครื่องมันเล่นยังไงเพราะว่าเราไปให้ไปดึงดึงดึงยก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 เราก็ไม่รู้ว่าต้องต้องเกร็งยังไงต้องอะไรยังไงก็ครั้งแรกก็คือสมัครไปแล้วก็มีเทรนเนอร์ก็คือคือถามว่าวันที่ไม่เทรนเนอร์คือจะมีวันที่เทรนเนอร์นัดนะฮะแต่ว่าวันที่ไม่นัดเนี่ยผมก็ไปปกติเลยก็คือไปไปทุกวันนะฮะคือผมบอกว่าคือผมทำ YouTube เป็นหลักนะฮะก็คือทำ full time แหละนะครับก็เลยมีเวลาว่างก็เลยไปทุกวันเลยไปออกกำลังกายทุกวันนะครับก็ไปยกนู่นยกนี่ตามใจคือก็มี cardio ก็คือมีปั่นจักรยานนะครับเป็นปั่นจักรยานไอปั่นแบบปั่นเครื่องอะปั่นจักรยานนะฮะแล้วก็มีวิ่งบนลู่วิ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็มีอะไรอีกนะเดินขึ้นบันไดเป็นเครื่องนะฮะส่วนใหญ่จะจะทำประมาณสามอย่างนี้โดยเฉพาะสองอย่างแรกเนี่ยอย่างแรกเลยปั่นจักรยานผมทำบ่อยสุดนะฮะคือมันมันไม่ต้องมันไม่ต้องมีแรงกระแทกอะครับเพราะว่าการออกกำลังกายอันนี้ผมแนะนำนะสำหรับใครที่อยากออกกำลังกายนะครับเริ่มต้นอย่าไปออกพวกอะไรที่มันมีแบบ Impact เยอะๆหรือว่าการกระแทกเยอะๆนะครับเพราะมันเป็นอันตรายกับคุณแน่นอนเพราะว่าผมเคยเคยแบบไปวิ่งไปกระโดดแล้วแบบตอนนั้นยังน้ำหนักเป็นร้อยโลครับคือแบบปวดนะฮะแต่คือผมก็รู้รู้ตัวเองนะครับไม่ฝืนนะครับอ่านี่ก็อย่าไปทำกันนะครับ ก็ตอนนั้นก็คือทำไปเรื่อยๆครับก็คือออกกำลังกายก็มียก weight ยก weight ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเทรนเนอร์ก็จะมาสอนว่าอ่ะยกประมาณนี้นะต้องมีประมาณนี้น้ำหนักประมาณนี้ control ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ไปนะครับจนผ่านไปหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแรกก็ผ่านไปนะครับตอนนั้นก็หมดแล้วเทรนเนอร์ผมก็ไม่ได้ต่ออะไรคือผมคิดว่ากะจะเล่นของตัวเองละแล้วคือเราจะไม่ได้แบบพึ่งเทรนเนอร์แล้วจริงๆมีเทรนเนอร์ดีไหมนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าดีนะครับแต่ถ้าคืออย่างผมผมยอมรับผมไม่ได้มีเงินมากมายอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าผมไม่อาจจะแบบไม่ได้คนที่มีตังค์เยอะมากมายก็คือแบบไม่เป็นไรเราออกกำลังกายด้วยตัวเองก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไปออกกำลังกายด้วยตัวเองครับครั้งนั้นผมมีความรู้สึกครับรู้สึกแบบว่าเบื่อกับการที่เราจะต้องไปนั่งปั่นจักรยานเข้าใจ feel ว่านั่งปั่นจักรยานนั่งนั่งฟังเพลงนั่งวิ่งก็ลายๆไปเรื่อยๆรู้สึกมันมันเบื่อเบื่อเซ็งๆนะเพราะมันอยู่กับที่ถูกต้องไหมก็เลยเริ่มเข้าคลาสครับคือนะนะฟิตเนสผมว่าฟิตเนสในสมัยนี้น่าจะมีเกี่ยวกับคลาสกันหมดแล้วนะครับก็มีหลายคลาสที่ผมลองเข้าไปหลักๆประมาณ สามสี่ คลาสนะที่ผมเคยลองเข้าไปนะครับก็ เรียกได้ว่าผมลองหา cardio ที่เหมาะสมกับตัวเองหรือว่าที่ตัวเองชอบนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ที่แนะนำนะสำหรับใครที่อยากออกกำลังกายนะครับก็แนะนำเอา trick นี้ไปนะครับหา cardio ที่ตัวเองชอบนะฮะซึ่งผมก็ลองหาดูคือลองเล่นมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกผมก็เรียกไม่ค่อยถูกจำชื่อไม่ได้นะครับก็จะมีแบบเป็นเหมือนเต้นอะเออเป็นเหมือนเต้น body jam เออ body jam body combat body โอ้หลายอย่างฮะก็มีเล่นเล่นทุกอย่างฮะคือแบบลองดูคือแบบผมก็ลองดูเฮ้ยอันนี้มันสนุกไหมอ่ะลองเข้าไปเต้นดูลองเข้าไปเล่นดูพอได้สรุปมาผมก็รู้สึกว่าผมชอบ body combat ที่สุดนะครับก็เล่นเล่นณตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับ body combat เป็นการออกกำลังกายที่อันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่เท่าที่ควรนะครับเพราะว่าการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างหนักแต่ถามว่าก็เป็นการ cardio ที่ดีไหมคือบอกแล้วเป็นการ cardio ที่ดีและสนุกมากๆนะฮะคือผมชอบจริงๆนะครับแต่ถามว่าเริ่มต้นมาเลยเอา Body Combat เลยเอาแบบเล่นแบบ full time เลยประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีนะมาเล่นคลาสหนึ่งนะครับถ้าเล่นเต็มๆไม่ไหวแน่นอนผมบอกเลยหรือถ้าไหวก็คงเหนื่อยมากๆนะครับก็อย่าพึ่งขนาดนั้นนะครับผมผมยังไม่แนะนำให้เล่นอ่ะเดี๋ยวผมค่อยพูดต่อแล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง Body Combat คือจริงๆผมมีสิ่งที่จะมาทำเป็นคลิปเยอะครับแต่ว่าอันนี้พูดให้ฟังก่อนแล้วค่อยย่อยย่อยเป็นคลิปนะครับหลังจากตอนนั้นก็เริ่มเจอการออกกำลังกายที่ตัวเองชอบแล้วก็แบบออกผมก็ออกแบบไม่สนใจครับผมก็ ลง Body Combat มาแบบอาทิตย์หนึ่งก็มาประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ Body Combat ตอนนั้นก็มาเล่นที่คลาสอะไรอย่างนี้เล่นที่ฟิตเนสนะฮะแล้วก็วันอื่นก็จะเป็นแบบยก weight ตอนนั้นผมผมผม Body Combat เสร็จผมไปยก weight ด้วยนะฮะโอ้โหเรียกว่าพลังเหลือเกินแต่จริงๆถ้าแนะนำก็ยก weight ก่อนแล้วค่อยไปไปพวก cardio ดีกว่าแต่ cardio เบาๆดีกว่าครับเพราะยก weight แล้วมันไม่มีแรงเล่น Body Combat หรอกครับเหนื่อยนะครับก็ประมาณนั้นสำหรับการออกกำลังกายหลักๆของผมก็จะเป็นพวก weight พวก cardio ก็ cardio ของผมก็เป็น Body Combat only เลยเรียกว่า only เลยเพราะว่าผมออกแล้วผมชอบนะฮะก็ออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนประมาณตอนเนี้ยประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับหนึ่งปีประมาณสามเดือนแล้วผมเริ่มออกประมาณมกราปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็มีนาสองพันยี่สิบเอ็ดนะผมเริ่มออกมกราสองพันยี่สิบนะครับก็ผ่านมาประมาณหนึ่งปีประมาณสามเดือนสองเดือนประมาณนั้นนะครับผมนั่นคือทั้งหมดนะฮะที่ผมออกกำลังกายไปคือจริงๆจะให้มาเจาะเลยไหมมันมันคงยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะมันเยอะจริงๆนะว่าเล่นอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างอ่ะสิ่งต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่ผมว่าหลายคนก็น่าจะอยากรู้ว่าผมกินอะไรบ้างนะครับตอนที่ผมกำลังลดน้ำหนักออกกำลังกายเนี่ยผมกินอะไรบ้างหลักๆเลยนะเริ่มต้นมาเนี่ยผมจะกินอาหารแบบค่อนข้างปกติเลยนะครับคือจะกินกินแบบปกติเลยคืออาจจะลดในส่วนใหญ่ก็คือผมว่าหลายคนน่าจะรู้กันก็คือลดทอดลดมันลดเค็มลดเอ่อพวกน้ำหวานอะไรพวกนี้คือผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินน้ำอัดลมอยู่แล้วนะครับนี่คือข้อดีของผมก็คือสบายไปไม่ไม่ต้องห่วงคือไม่ต้องอยากกินดักน้ำอัดลมอะไรเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้ก็สบายไปเรื่องเรื่องน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ก็สบายครับของทอดอะไรผมก็ก็ก็คือลดไปเลยนะคือแบบไม่เอาเลยไม่กินเลยนะครับก็คือตัดไปเลยนะครับช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆก็คือตัดไปเลยนะครับก็คือไม่กินเลยแต่ถามว่าหลังจากออกมาสักพักกินไหมนะครับกินนะครับก็มีกินมีทำคลิปที่ผมเคยทำคลิปกินอะไรนะ เค เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยก็คือกินนะผมก็กินได้นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่กินนะครับกินได้คือจริงๆอย่าอย่าอย่าไปจำกัดตัวเองมากนะครับมีความสุขกับการกินดีกว่านะครับเพราะว่าถ้ามีความสุขกับการกินผมเชื่อว่าเราทำออกมาได้ได้นานแน่นอนนะครับโอเคก็กินกินปกติมาเรื่อยๆนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นการลดแป้งนะครับหลังหลังจากออกกำลังกายมาสักพักใหญ่ๆผมก็เริ่มลดแป้งนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมออกทีชั่วโมงหนึ่ง cardio ชั่วโมงหนึ่งคือ Body Combat ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือค่อนข้างเดือดแหละซึ่งการออกกำลังกายผมเนี่ยคือผมซื้อ Apple Watch มาวัดใช่ไหมไอแบบแคลอรี่ที่เผาผลาญคือผมเผาผลาญประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยตลอดนะครับไม่ไม่มีต่ำกว่านี้แน่นอนกับการออกหนึ่งครั้งหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งครั้งเนี่ยผมออกประมาณนี้แน่นอนนะครับยก weight ก็ก็ประมาณนี้ประมาณ สี่ห้าร้อยถึงสี่ถึงหกร้อยอะไรอย่างนี้นะครับคือผมออกนานนะครับก็คือผมก็ค่อนข้างกินปกติแต่ว่าผมออกให้มากกว่าเอ่อให้มากกว่าแคลอรี่ที่เผาผลาญนะครับก็คือไปเรื่อยๆครับผมก็ทำอย่างนี้ไปตลอดนะครับทำเป็นเป็นสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันของผมผมทำมาตลอดนะครับก็เรียกได้ว่าก็ประสบผลสำเร็จณตอนนี้นะครับผมก็เริ่มลีนขึ้นนะครับและแล้วตอนนี้ผมก็เริ่มลดแป้งลงนะครับปกติผมเป็นคนกินพวกแป้งเยอะนะครับไม่ว่าพวกข้าวพวกอะไรต่างๆนี้ก็พยายามกินให้มันน้อยลงนะครับเพื่อจะได้ให้มันลีนได้ดีมากขึ้นให้เร็วมากขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าไม่กินเลยได้ไหมไม่ได้นะครับต้องกินนะครับการสร้างกล้ามเนื้อต้องใช้ carb ด้วยนะครับบอกไว้ก่อนอาหารเสริมผมกินไหมผมยอมรับนะครับผมเป็นคนกินอาหารเสริมแต่ผมพูดไว้ก่อนนะครับว่าอาหารเสริมเป็นแค่ สิ่งที่ช่วยให้ประสิทธิภาพของการออกกำลังกายหรือว่าการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับมันไม่ได้เพิ่มแบบโอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณกินอาหารเสริมอันนี้แล้วคุณจะหุ่นดีอะไรมันไม่มีหรอกครับผมบอกเลยผมก็กินส่วนใหญ่ก็หลักๆอันนี้ผมพูดเลยนะครับอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมกินจากอของฟิตเวย์นะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยใช่ไหมใช่คุณแดนนี่เป็นคนไทยนะครับนะครับน่าใช่แหละคนไทยเขาพูดไทยได้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ครึ่งอะไรนะครับน่าจะพูดไทยได้แหละนะครับก็น่าเป็นคนไทยแหละนะครับโอเคก็คือกินของคุณแดนนี่นะครับคือฟิตเวย์นะครับก็คือกินมาแรกๆเนี่ยผมกินเวย์อีกยี่ห้อหนึ่ง มิวแทนอะไรประมาณนั้นนะผมก็คือกินครั้งแรกมันมันมันโอเคนะแต่รู้สึกมันมันมันแพงนะครับที่กินเวย์เนี่ยเพราะว่าหลักๆเนี่ยอาหารเนี่ยในแต่ละมื้อผมสมัยก่อนสมัยเริ่มต้นเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทำอาหารกินเองนะครับก็จะไม่ได้ซื้อแบบหมูไก่ อะไรอย่างเงี้ยมาทำกินเองเลยก็คือกินเวย์เป็นหลักในในช่วงนั้นนะครับก็คือกินเวย์ไปอย่างเดียววันหนึ่งออกกำลังกายเสร็จก็กินเวย์แก้วนึงกินเวย์สกู๊ปนึงหรือว่าก็อาจจะกินสองสกู๊ปอะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้ไปเรื่อยๆกับการออกกำลังกายนะครับก็ในส่วนของอาหารเสริมก็มีในส่วนของเวย์แล้วก็จะมีในส่วนของพวก fat burn นะครับ fat burn ผมก็กินนะฮะ fat burn คือเอ่อเป็นเหมือนตัวเหมือนเป็นคาเฟอีนที่กินแล้วมันจะช่วยในการเผาผลาญในร่างกายมากขึ้นนะครับแต่กินแล้วก็ออกกำลังกายมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะไม่ใช่กินแล้วนั่งเฉยๆนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับมันไม่ได้คือถ้ากินแล้วนั่งเฉยๆเนี่ยถามว่ามันช่วยไหมก็ช่วยแต่ว่ากินแล้วออกกำลังกายเห็นผลมากกว่านะครับก็มี fat burn มีเวย์ที่ผมกินนะครับอย่างอื่นผมก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ก็มีวิตามินเสริมบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้กินเป็นหลักส่วนใหญ่ก็ กินข้าวปกติกินอาหารให้มันครบห้าหมู่มากกว่านะครับอ่ะแล้วก็ผมจะมาสรุปนะครับว่าตอนนั้นเรียกได้ว่าอ่ะผมจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันว่าผมลดน้ำหนักอะไรไปยังไงบ้างอ่ะเริ่มต้นอย่างแรกครับคือ body weight หรือว่าน้ำหนักตัวนั่นเองนะครับก็เห็นเลยว่าเส้นเนี่ยจะมาจากทางเออผมเริ่มต้นตอนที่ออกกำลังกายเนี่ยตอนที่วัดครั้งแรกประมาณ เก้าสิบเก้าจุดสอง นะแต่ถามว่าผมเคยอ้วนสุดคือประมาณ ร้อย ร้อย ร้อยสอง ร้อยสาม นะเออผมบอกไว้ก่อนคือมันลดจาก เก้าสิบเก้าจุดสอง มาฮะลดลงมาเรื่อยๆเลยลดมาเรื่อยๆเลยจนช่วงแรกโควิดโควิดมานะครับเป็นช่วงโควิดมานะครับก็เป็นช่วงที่ไปฟิตเนสไม่ได้นะครับผมก็ Body Combat ทุกวันเลยอยู่บ้านนะครับตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่น weight ด้วยแต่ว่า Body Combat ตลอดนะครับ Body Combat ก็ได้เรื่องเกี่ยวกับ weight มันใช้ body weight นะครับใช้ร่างกายตัวเองเป็น weight นะฮะก็ออกกำลังกายช่วงนั้นไปเลยนะครับประมาณ สองสาม เดือนมั้งจนฟิตเนสเปิดอีกทีนึงก็กลับมาวัดน้ำหนักลดไปแบบฮวบมากครับน้ำหนักลดไปจาก เก้าสิบ กว่าๆนะครับตอนนั้นเหลือประมาณ แปดสิบหก เลยนะครับจาก เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม แล้ว แปดสิบหก เลยเพราะว่าผมออกทุกวันจริงออกวันละชั่วโมงนะครับไปอย่างนั้นเรื่อยๆแล้วก็มีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงบ้างนะครับบางทีผมก็กินนู่นกินนี่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมบอกแล้วครับการออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยมันต้องฟุบไม่ใช่นะครับคือขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างก็แค่นั้นเองคือเรามีความสุขกับมันเราทำได้เรื่อยๆแน่นอนนะฮะนี่คือน้ำหนักของผมที่ไล่ลงมาจนถึงณตอนนี้ปัจจุบันที่ผมไปวัดมาล่าสุดนะตอนนี้ผมก็เหลือ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง แล้วนะครับจาก หนึ่งร้ ร้อยสาม นะครับ ก็ลดมาค่อนข้างเยอะแหละเนาะ อย่างที่สองครับที่ผมให้ดูนี่คือเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ คือร่างกายของคนเนี่ยจะมีเอ่อไขมันเหมือนเป็นไขมันคือเป็นไขมันเป็นส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่แตกต่างกัน ซึ่งผมเนี่ยเริ่มต้นเปอร์เซ็นต์ไขมันมาที่ประมาณ สามสิบ เอ่อ ประมาณ สามสิบสอง ครับ ประมาณนั้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เท่าที่ผมจำได้ที่ผมวัดครั้งแรกเลยนะ ประมาณ สามสิบสอง หรือสาม สามสิบห้า วะ เออ ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า แล้วกัน เพราะว่าดูจากกราฟมัน มัน สามสิบสาม ขึ้น แต่มันไม่ถึง สามสิบเจ็ด อ่ะ น่าจะประมาณ สามสิบห้า อ่ะ ผมตีสามสิบห้า แล้วกัน จนณตอนนี้นะครับ ผมลดมาเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือลดมาประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ก็คือลด ลดมาเยอะแหละนะครับ ถามว่าลดเยอะไหมก็ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงว่าเยอะไหมแต่สำหรับผมผมคิดว่าเออมันก็ผมก็ลดมาเยอะเหมือนกันนะสำหรับ <laughs> เปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ ก็ลดลงมาเรื่อยๆครับ อย่างที่ผมบอกนี่คือกราฟให้เห็นเลยนะฮะ Fat Mass ครับ ก็คือเป็นกิโลกรัมของไขมันนั่นเอง คือมวลของไขมันที่เรามีในร่างกาย ผมก็เริ่มต้นที่ประมาณ อันนี้น่าจะ สามสิบห้า แหละ อันเมื่อกี้น่าจะ สามสิบสอง คิดว่า คิดว่านะ อันนี้ สามสิบห้า ประมาณ สามสิบห้า กิโลครับ คือก็ออกกำลังกายมาประมาณ หนึ่ง ปี สาม เดือนนะครับ ปุ๊บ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 มาจนถึงตอนนี้ผมเหลือไขมันในร่างกายเนี่ย สิบหกจุดเจ็ด กิโล คือถามว่าตอนนี้ พอใจหรือยังยังนะครับ ผมยังออกกำลังกายต่อนะครับ ยังไปเรื่อยๆ ยังอยากจะลดให้มันลีนกว่านี้นะครับ แล้วตอนนี้คือเหมือนได้มาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว แต่ว่ายังยังต้องไปต่อนะครับ ยังต้องลดอีกนะครับ ผมก็กะว่าอยากได้เปอร์เซ็นต์สัก สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ สิบ สิบถึงสิบห้า อะไรประมาณนี้ อยากจะอยู่ช่วงนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวไว้ค่อยพูดแล้วกันนะครับ ทำเรื่อยๆ ก็คือไขมันถ้านับเป็นกิโลที่ลดลงมา สามสิบห้า เหลือ สิบหก เนี่ย ก็คือไขมันผมหายประมาณ สิบแปด กิโลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ คร่าวๆ Muscle Mass ครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยว่า อ้าว แล้วกินอย่างนี้อะไรยังไง แล้วกล้ามเนื้อหายไหมอะไรยังไง คือผมบอกแล้วครับ ผมเป็นคนที่กินเยอะนะครับ คือผมกิน โดยเฉพาะหลังๆเนี่ยผมกินโปรตีนเยอะมาก ผมกินไก่ ผมกินหมูเนี่ยสลับๆกันนะ ประมาณมื้อหนึ่งครับ ไม่ได้มื้อวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ขีดต่อวันนะครับ ต่อวันนะ แบ่งเป็นมื้อหรือจะยังไงก็ตาม แต่ว่าวันหนึ่งต้องกินประมาณ สามถึงสี่ ขีด แล้วก็มีไข่มีอะไรด้วย คือผมกินโปรตีนวันหนึ่งเยอะครับ เยอะมาก คือแค่แค่เป็นเนื้อสัตว์อะก็ประมาณ สาม ขีดละอย่างต่ำนะต่อวันนะครับ ก็คือกินตลอดนะครับ สังเกตจากเส้นนะครับ กล้ามเนื้อผมเนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณหก เกือบเกือบหกสิบนะฮะ หกสิบกว่าๆแล้ว หกสิบ น่าจะประมาณ หกสิบเอ็ด นะ เท่าที่ผมเคยวัดมา หกสิบเอ็ด แล้วฮะ ก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็มีช่วงขึ้นลงแต่ณปัจจุบันนะครับ กล้ามเนื้อผมเหลือ ห้าสิบเก้าจุดสาม กิโล ถามว่าลดลงไปเยอะไหม ถ้าเทียบกับเวลาที่ทำมา โดยส่วนตัวผมคิดว่าผม ผมลดไม่เยอะนะ เพราะว่าผมลดไขมันเป็นหลัก กล้ามเนื้อคือพยายามให้ลดน้อยที่สุดนะครับ อีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญแต่มันสำคัญมากนะครับ น้ำครับ เปอร์เซ็นต์น้ำในร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะ เพราะ เพราะผมเชื่อว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยแบบมีเรียกว่าไง ผม ผมหลังจากที่ผมแรกๆเนี่ยผมบอกก่อน ผมเป็นคนที่กินน้ำน้อยฮะ ดูจากกราฟครับจะเห็นเลยว่าเปอร์เซ็นต์น้ำที่ผมเริ่มต้นเนี่ยน้อยมาก ผมกินแบบน้อย ผมกินวันนึงผมแทบจะจิบจิบจิบ แต่ว่าณ ณ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ผมกินน้ำเยอะมากครับ เปอร์เซ็นต์น้ำก็ขึ้นมา ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากเริ่มต้นมาประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขึ้นมานี้ก็ประมาณเยอะแล้วนะก็คือกินกินมาเยอะละ กินจนเยอะจะเยอะเกินละ ก็คือน้ำในร่างกายนะครับ ถามว่ามีเยอะดีไหม ก็ดีกว่ามีน้อยนะครับ แต่ถ้าเยอะเกินไปก็คงไม่ดีเหมือนกันแหละ <laughs> แต่ก็มีแบบอย่างน้อยต้องมีให้เยอะๆครับ กินน้ำเยอะๆครับ โดยเฉพาะน้ำเปล่าเนี่ย ผมเป็นคนที่กินน้ำเปล่าเยอะมากนะฮะ น้ำเนี่ยเป็นสำคัญมากครับน้ำเปล่านะ ใครที่ออกกำลังกายอะไรนะครับ อยากลดน้ำหนักอะไรเรื่องเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอะไรเนี่ยกินน้ำเปล่าครับ กินเข้าไปฮะ กินเย็นๆสดชื่นสดชื่น ผมบอกเลยว่ามันมีความแบบแก้กระหายได้แน่นอนนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าต้องกินแบบน้ำอัดลมหรือว่าอะไรอะไร หรือว่าน้ำอะไรหวานๆนะครับ กินน้ำเปล่าก็สดชื่นแล้วจริง ผมบอกเลย และนี่ก็คือ เอ่อวัดร่างกายของผมนะอ้าวเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆให้ว่าอะไรยังไงนะครับ บี เอ็ม อาร์ นะครับ ก็คือในส่วนของการเผาผลาญของกล้ามเนื้อผมเนี่ยคือเผาผลาญประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แคลอรี่นะครับ คือผมถ้าผมแบบไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยกล้ามเนื้อของผมเนี่ยหรือว่าร่างกายผมจะเผาผลาญประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แคลอรี่นะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็นพวกสกอร์อะไรต่างๆ ว่าได้สกอร์เท่าไหร่จากเต็มเท่านี้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ ไม่ต้องไปดูหรอกครับ <laughs> ดูแค่นั้นก็พอ อายุร่างกายผมตอนนี้ก็คือ ยี่สิบหก นะครับ คือตอนนี้ผมจะ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ คือร่างกายผมก็ ยี่สิบหก เออ อายุร่างกายที่ผมวัดเนี่ยคือ ยี่สิบหก ก็คือลดลงมาเยอะ คือณตอนแรกที่ผมเคยวัดเนี่ย ผมเคยอายุไปถึง สามสิบหก ครับ คืออายุร่างกายผมแก่กว่าตัวกว่าอายุปกติเนี่ย อายุจริงๆเนี่ย สิบ กว่าปีนะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็โอเค แต่ตอนนี้ดีแล้วนะฮะ และนี่ก็คือผลสรุปทั้งหมดของผมนะครับว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้าง ลดน้ำหนักไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ที่ผมไม่เห็นเลยนะตอนนี้นะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ เก้าสิบแปด นะครับ เก้าสิบเก้า ตอนนี้ผมลดน้ำหนักไปแล้ว สิบเก้าจุดแปด กิโล ลดไขมันไปแล้ว สิบแปดจุดหนึ่ง กิโลนะครับ นี่คือไขมันล้วนๆเลยนะครับ ที่ลดไป กล้ามเนื้อผมหายไป หนึ่งจุดหก กิโล ถามว่าเยอะไหม โดยส่วนตัวคิดว่าไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคือมันผมก็ไม่ได้เป็นคนที่กินโปรตีนหรือกินอะไรเยอะมาก หรือการพักผ่อนผมก็อาจจะไม่ได้ดีมากมาย แต่ถามว่าลดไปแค่นี้ไม่รู้สึกซีเรียสครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้หายไปใหญ่ขนาดนั้นนะครับ นี่คือสรุปคร่าวๆเลยนะฮะที่ผมออกกำลังกายมาทั้งหมดนะครับ ก็จริงๆพยายามจะพูดได้สั้นกว่านี้แหละ แต่มัน มันก็มีหลายอย่างที่อยากพูดนะฮะ จริงๆมันยังมีอีกหลายอย่างที่ผมอยากพูดเยอะมากนะครับ ก็ไว้เผื่อทำเป็นคลิปแยกๆมาแล้วกันนะครับ ว่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่ผมเคยทำมา มีอะไรที่ผมลองนู่นลองนี่มานะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะได้เรียกได้ว่าจะได้ฟังประสบการณ์ของผมนะครับ การลดน้ำหนักแล้วเผื่อน่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะครับ จริงๆการออกกำลังกายผมว่ามันมันเหนื่อยครับ ช่วงแรกมันเหนื่อย แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจที่จะทำมันจริงๆอ่ะ มันไม่ยากหรอกครับนะครับ เพราะว่าผมก็ทำได้นะครับ ผมก็เป็น GAMER คนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมนะ แต่ว่าผมก็แบ่งเวลามาออกกำลังกายจนได้หุ่นประมาณนี้ก็รู้สึก happy แล้วนะครับ โอเค วันนี้คงมีแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าถูกใจเกี่ยวกับเอ่อเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ กดแชร์กันได้นะครับผม โอเค วันนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมพูดมาเยอะจริงๆนะครับ พอได้พูดแล้วพูดเยอะนะครับ เจอกันใหม่ครับผม แต่วันนี้เอาไว้แค่นั้นทุกคน ก่อนจะไปเบ่งกล้ามไปดูสิครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ